สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับเจ๊สุกัญญาทินชนะชยาจากห้างทอง thaitanee35 กันอีกครั้งแล้วนะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ แล้วก็ราคาทองวันนี้นะคะ ประกาศออกมาแล้วค่ะ ก็ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ ไม่มีการขึ้นลงนะคะ ราคาทองคำแท่งรับซื้อเข้าและขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทละ สองหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ต่อบาททองคำค่ะ เท่ากับปิดตลาดเมื่อวานนี้นะคะ ถ้าเอ่อหลายๆคนได้สังเกตเห็นดูนะคะ ว่าราคาสปอตโกนั้นจะเคลื่อนที่นะคะ เอ่อเมื่อวานนี้เปิดตลาดมาก็ พันแปดร้อยเก้าสิบ พันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญนะคะ แล้วก็ปิดตลาดอยู่ที่ พันเก้าร้อย นะคะ แต่ว่าราคาทองในประเทศไทยนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ก็ยังคงเดิมอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทถ้วนนะคะ เหตุปัจจัยที่ทำให้ราคาทองในประเทศไทยนั้นน่ะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่ามันเป็นผลมาจากค่าเงินบาทนั้นได้แข็งค่าขึ้นมาค่ะ แม้ว่าสปอตโกนั้นจะปรับตัวเพิ่มขึ้นไปนะคะ แต่เมื่อเงินดอลลาร์แข็งค่านะคะ เอ่อ เงินไทยซึ่งอ้างอิงกับเงินดอลลาร์ก็แข็งค่าตามขึ้นมาค่ะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะซื้อทองคำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทองแท่งหรือทองรูปพรรณนะคะ ถ้าเป็นการเก็งกำไรนะคะ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงนะคะ ก็ศึกษาข้อมูล เอ่อ กันให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ตัดสินใจในการลงทุนกันด้วย ด้วยความพินิจพิจารณานะคะ ส่วนใครสนใจทองรูปพรรณนะคะ เออเจ๊ก็มีจำหน่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทองแท่งและทองรูปพรรณค่ะ สามารถมาพบกับเจ๊ได้ที่ เออห้างทองเยาวราชกรุงเทพไทยธานี สามสิบห้า นวนครค่ะ หรือว่าถ้าไม่ได้อยู่แถวร้านเจ๊แล้วนั้นอยากจะสั่งซื้อทองแท่งและทองรูปพรรณกับเจ๊ก็สามารถกดเข้าไปได้นะคะ ตามลิงก์ด้านบนและลิงก์ด้านล่างนะคะ ที่เจ๊มีจัดจำหน่ายทางออนไลน์ด้วยค่ะ เพราะอย่างนั้นเองก็อย่าลืมคลิกเข้าไปดูและเข้าไปดูราคากันได้นะคะ แล้วต่อจากนี้ไปก็คือว่าคุณลูกค้าเมื่อวานนี้ได้สอบถามสร้อยคอครึ่งสลึงกับเจ๊มาหลายคนเลยว่า เออแบบต้องการซื้อไม่ว่าจะเป็นแบบว่าใส่เองหรือว่าให้เด็กนะคะ แล้วก็ความยาวเนี่ยอยากดูว่าใส่แล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เป็นตามที่เจ๊ใส่อันนี้เลยค่ะ สายของเขาเป็น โอ ซี เงานะคะ แล้วก็เป็นจี้ดาว มีสองอย่างนะคะ จี้มีดาวและโลมาค่ะ จี้นั้นก็กิ้งได้ตามสายแบบนี้นะคะ ก็ดูแบบ เออเล็กๆน่ารักน่ารักค่ะ แล้วก็เอามาดูอย่างใกล้ชิดนิดนึง ก็จะเป็นแบบรุ่นนี้นะคะ โอเค เรามาดูตั้งแต่ตรงนี้เลย ไม่ใช่ตะขอเล็กนะคะ เพราะว่าเจ๊บอกแล้วว่าของทุกชิ้นนะคะ ที่นำเข้ามาจัดจำหน่ายนั้นเจ๊ได้ เอ่อ คัดสรรมาก่อนแล้วนะคะ ว่ามันจะต้องมีคุณภาพที่ดีค่ะ ถ้ารู้สึกว่า เออ ใส่แล้วชำรุดง่ายขาดง่าย เจ๊ก็เลือกมานะคะว่า เออ ไม่ได้นำแบบโป่งมากเข้ามานะคะ เพราะว่าคุณลูกค้า ถ้าซื้อทองรูปพรรณแล้วนั้นไปใช้งานนะคะ ก็ต้องเป็นลายที่สวย สองก็คือต้องคงทนแข็งแรงค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จี้โลมาและจี้ดาวค่ะ ถ้าจี้โลมายาวทบ ยี่สิบสอง เซนติเมตร จี้ดาวยาวทบ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรนะคะ ก็ต่างกันเล็กๆน้อยๆค่ะ แต่ว่าสวยงามและคงทนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ใส่หรือว่าเป็นเด็กใส่นะคะ ก็สามารถซื้อไว้ เอ่อ แบบใส่เองก็ได้ หรือว่าเป็นของฝากของขวัญเนื่องในโอกาสต่างๆก็ได้นะคะ อ่า เจ๊ก็มารีวิวเพราะว่าคุณลูกค้าที่สอบถามกับเจ๊มานั้นได้สอบถามมาทางช่องทางออนไลน์นะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้เข้ามาพบหรือว่าเห็นสินค้าของจริงนะคะ เพราะอย่างนั้นเองเนี่ยเจ๊ก็ต้องรีวิวมาเป็นทั้งวิดีโอนะคะ ถ้ารูปภาพก็อาจจะไม่เห็นสินค้าได้อย่างครบถ้วนนะคะ อันนี้เป็นรูปแบบของสร้อยคอเป็นแบบนี้ค่ะ ก็ โอเค ก็จะเป็นตามนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าใครต้องการ เอ่อ เห็นสินค้าชิ้นไหนต่อไปก็แจ้งกับเจ๊เข้ามาได้ คลิปนี้เราลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย